ผมก็ในฐานะที่ติดตาม วอลเลย์บอลไทยมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ผมอยู่ป สองป สามอะไรเงี้ย ตั้งแต่แชมป์ยังแชมป์ซีเกมมาแชมป์เอเชียสองพันเก้าอะไรเงี้ย ผมก็อยาก ไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะผมก็ยังเป็นกำลังใจแล้วก็ แฟนฟุตบอลแฟนวอลเลย์บอล ไทยก็ยังเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ ก็ ยังไงก็ พยายามคว้า เหรียญในใน เอเชียนเกมครั้งนี้แล้วก็ พยายามคว้าตั๋วโอลิมปิกมาเพื่อเป็นของขวัญให้กับคนไทยให้ได้นะครับ ผมว่า ผม ไม่สำคัญว่าผลผลการแข่งขันจะแพ้หรือจะชนะนะครับ แต่ผมก็อยากบอกว่า ผมเชียร์ทุกนัดแล้วก็ ในฐานะเราเป็นนักกีฬาด้วยกันผมเชื่อมั่นว่า วันนี้ผลการแข่งขันอาจจะไม่สม ตามที่เราตั้งใจไว้แต่ว่า ผมรู้ว่าพวกคุณทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ ครับผม
อยากจะได้อะไรเป็นของขวัญบ้างไหมฮะ
จริงๆผมก็อยากได้เสื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นของ บุ๋มบิ๋มของเพียวแล้วก็ของแนนนะครับไม่ได้โลภมากนะแต่ก็อยากได้
ใครก็ได้ไหม
<laughs> สามคนยิ่งดีฮะ